สวัสดีครับ พบกับครูปอ เพจเรียนภาษาเยอรมันออนไลน์ มีทั้งการสอนผ่านระบบ Skype และการเรียนด้วยตนเองผ่านระบบวิดีโอ ที่นี่เราสอนนักเรียนโดยการติวเข้มข้อสอบ และการสอน grammar ระดับต่างๆ ตั้งแต่ระดับ อา หนึ่ง อา สอง จนถึงระดับ B หนึ่ง B สอง เพื่อให้นักเรียนนำไปใช้ในการสอบวัดระดับภาษา และเพื่อเตรียมความพร้อมในการไปเรียนต่อในคอร์สภาษาที่ต่างประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไม่มีปัญหาตามมาในภายหลัง
พอใจกับไม่พอใจ Ich bin sehr zufrieden mit meinem neuen Motorrad. Ich bin sehr zufrieden mit meinem neuen Motorrad. ฉันพอใจมากๆกับรถเครื่องคันใหม่ของฉัน กับรถจักรยานยนต์คันใหม่ของฉัน กับรถมอเตอร์ไซค์คันใหม่ของฉันนะแล้วแต่ใครถนัดโซนไหนนะครับ ต่อไปครับ Ich habe keine Lust mehr. Ich habe keine Lust mehr. ฉันไม่มีใจอารมณ์จิตใจที่อยากจะทำสิ่งนี้อีกต่อไป ฉันไม่มีอารมณ์แล้วนะครับ Ich habe keine Lust mehr. Ich habe mich sehr geärgert, weil er mich nicht eingeladen hat. Ich habe mich sehr geärgert, weil er mich nicht eingeladen hat. ฉันไม่พอใจ ฉันโกรธ ฉันโมโหที่เขาไม่เชิญฉัน ฉันโกรธที่เขาไม่เชิญฉันนะก็ประมาณนี้แหละนะครับ
หากนักเรียนท่านใดมีความสนใจอยากติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook ตามที่อยู่ด้านบนนี้แล้วก็ Line ไอ ดี ที่ให้ไว้บนหน้าจอนี้นะครับ รวมไปถึงเว็บไซต์เพื่อเข้าไปชมรายละเอียดต่างๆได้อีกด้วยนะครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจในการติดตามชมความรู้ต่างๆในเพจนะครับ สวัสดีครับ